สวัสดีเพื่อนๆทุกคน EP นี้เราอยู่กันที่ Win & Sons Smart Farm จังหวัดสุราษฎร์ธานี EP นี้จะพา เพื่อนๆนะครับมาดูการบริหารจัดการพืชพี่เลี้ยงนะครับกล้วย ซึ่งในแปลงเราใช้กล้วยไข่เป็นพืชเลี้ยงนะครับ ซึ่ง การจัดการ สำหรับพืชเลี้ยงที่เป็น พืชตระกูลกล้วยนะครับ ก็คือการ จำกัดจำนวนต้น <coughs> จำนวนต้นต่อกอ ซึ่ง เราได้ทำการ ตัดแต่ง นะครับ ตัดแต่ง ทรงพุ่มโดยเว้นไว้2ต้นนะครับ คือต้นเอกและก็ต้นโท หรือว่าต้นหลักและต้นรองนะครับ ซึ่ง ทุเรียนเล็กเราก็ยังใช้ กล้วยไข่เป็นพืชเลี้ยงได้ นวดครับ จน ทุเรียนโตย่างเข้าปีที่3นะครับ ถึงจะเริ่มจะเอากล้วยออกได้นะครับ แต่ในระหว่างนี้เราก็ยังสามารถ ใช้กล้วยนะครับเป็นพืชเลี้ยงและก็เป็นการ สร้างรายได้ระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางนั่นเอง ก็ง่ายๆนะก็คือการจำกัดจำนวนต้นจำกัดทรงพุ่ม แล้วก็ วัสดุที่ได้จากต้นกล้วย ชิ้นส่วนที่ได้จากต้นกล้วยไม่ว่าจะเป็นลำต้นนะครับ พวกก้านกล้วยใบกล้วยต่างๆ เราก็เอามาใช้แปรสภาพเป็นอินทรีย์วัตถุ เวลามีการย่อยสลายก็ มันจะได้กลายเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ เพื่อช่วยตรึงธาตุอาหารหลักเวลาเราใส่ ธาตุอาหารทางดินนะครับ อัน <coughs> นี้ก็คือเป็นผลผลิตที่ได้จากในแปลง ซึ่งเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่า ในการตัดแต่ละรอบนั้นเราได้ ผลผลิตกล้วยไข่นั้น <coughs> อย่างไรบ้างนะครับ <coughs> หลักๆก็คือการ จัดการจำนวนต้นในแต่ละกอนะครับ ก็อย่าให้เกิน2ต้นนะครับ เพื่อ การบริหารจัดการได้ง่าย แล้วก็เป็นการไม่พรางแสงให้กับต้นทุเรียนด้วยนะครับ <coughs> สังเกตดูชิ้นส่วนที่เราตัดเราก็มานี่แหละเอามาใช้เป็นอินทรีย์วัตถุไปนะครับ แต่ว่าเราก็มีการ ฉีด พ่นทางดินด้วยเชื้อบาซิลัสซับทิลิสเอาไว้คุมเชื้อรานะครับ เชื้อราที่มันมีผลกระทบต่อระบบรากนะครับ โดยเฉพาะพวกไฟทอปธอราต่างๆนะครับ เชื้อราร้ายต่างๆนะครับ เราก็พยายามใช้เชื้อบาซิลัสซับทิลิสหรือว่า BS เป็นตัวคอย ควบคุมเชื้อราไม่ดี นะครับ เนื่องจากเชื้อ BS เนี่ยมัน <coughs> สามารถ ทนต่ออุณหภูมิ หรือว่าแสงแดดที่มันร้อนๆได้ดีนะครับ เราก็เลยใช้ตัวเชื้อบาซิลัสซับทิลิสซึ่ง เป็นเชื้อที่ อยู่ในน้ำหมัก ประยุกต์อยู่แล้วนะครับ น้ำหมักประยุกต์ซึ่ง <coughs> เราก็หาได้โดยทั่วไป อันนี้คือเป็นการจัดการบริหารในแปลง สำหรับพืชพี่เลี้ยงนะครับ ส่วนอินทรีย์วัตถุที่เราได้นั้น ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดี สังเกตดูว่าเราก็ พยายาม จัดการทรงพุ่มของกล้วยนะครับ ให้เหลือ กอละไม่เกิน2ต้นนะครับกอละไม่เกิน2ต้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราปลูกในตำแหน่งที่มันไม่ได้พรางแสงก็คือปลูกสลับสับหว่างระหว่าง ต้นทุเรียนในแต่ละกลุ่มหนึ่งนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเราก็ปลูกในแนวนี้ ซึ่งอยู่ในทิศตะวันตกทั้งหมด นะครับ ต้นกล้วยเนี่ยจะอยู่ในทิศตะวันตก ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการปลูกเสริมในด้านทิศตะวันออก นะครับ ด้านทิศตะวันออก เพื่อเพิ่มจำนวนต้นนั่นเองนะครับ เพราะว่า เราปลูกสลับสับหว่างเนี่ยมันไม่มีการ บังแสงแดดอยู่แล้วนะครับ <coughs> อันนี้คือแถวที่เรามาปลูกทีหลังนะครับ ปลูกทีหลัง หลักๆก็คือการจัดการจำนวนควบคุมปริมาณในแต่ละกอนะครับ ให้มี อย่างน้อยก็แค่2ต้นนะครับ ต้นเอกต้นโทส่วน หน่อกล้วยที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราขยายการปลูกไปแล้วเนี่ยที่มันเหลือๆเราก็ตัดแล้วก็มา ทำเป็นอินทรีย์วัตถุ เวลาย่อยสลายไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้ เดี๋ยว EP ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปรวมทั้งหมดว่าการจัดการในแปลงเรารอบนี้เนี่ยตั้งแต่ วันที่ 31 นะครับ 31 ธันวาปีใหม่พอดี จนมาถึงวันนี้วันที่ 7 มกราคมปี 2567 เนี่ยว่าเรามีการจัดการ ในแปลงอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะไล่เป็นลำดับขั้นตอนเลย แต่ว่า EP นี้เนี่ยให้ พวกเราได้ดูว่าการ อยู่ร่วมกันระหว่างกล้วยและก็ทุเรียนเล็กนั้น ก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ แล้วก็เดี๋ยว EP ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าหลังจากที่เราเติม หน้าดินที่เป็นดินลูกรัง นะครับบริเวณใต้ทรงพุ่มแล้วเนี่ยนะครับว่า ต้นทุเรียนเรานั้น มันจะมีพัฒนาการอย่างไรนะครับ บางท่านอาจจะกลัวว่าเติมหน้าดินไปแล้วอาจจะมีผลต่อ ต้นทุเรียนทำให้ต้นทุเรียนเหี่ยว หรือว่ารากมีปัญหา เดี๋ยวเราจะมา พาเพื่อนๆไปติดตามใน EP ถัดไป แต่ว่า EP นี้เดี๋ยวจะสรุป แนวทางการจัดการพืชพี่เลี้ยงที่เป็นกล้วยไข่นะครับเป็นกล้วยไข่ นะครับ ก็อยู่ร่วมกันได้ระหว่างกล้วยแล้วก็ทุเรียน นะครับยังอยู่ได้อีกเป็นทุเรียนปีที่3นะครับผมว่านะ ก็ระวัง เวลาเราตัดนะครับ อย่าให้มันไปล้มโดนต้นทุเรียน นะครับ อย่างต้นเนี้ย เอ็นเอียงอันตราย อันนี้ หลังจากตัดผลผลิตแล้วก็ต้องรีบจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ดูทิศทางการเอ็นของต้นกล้วยด้วยเวลาเรา ตัดแต่งทรงพุ่มตัดแต่งต้นนะครับ สังเกตดูว่าเราจะเหลือไว้ อย่างน้อย <coughs> กอละแค่2ต้นแค่นั้นเอง คือ จุดประสงค์ของการปลูกกล้วยเนี่ยนอกจากว่าเป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วเนี่ยคือการ ที่กล้วยเนี่ยสามารถรักษาความชื้น ในแปลงได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นการ ปรับปรุงคุณภาพดินซึ่งสังเกตดูเนี่ย ดินบริเวณใต้โคน หรือว่าใต้ทรงพุ่มกล้วยเนี่ยค่อนข้างจะดีเพราะว่า ระบบรากของกล้วยเนี่ยสามารถชอนชัยแล้วก็สร้างความพรุนในอากาศในดินได้ดีแล้วก็ไส้เดือน ก็จะมาอาศัยอยู่บริเวณ ใต้โคนนะเพราะว่ามีความชุ่มชื้นแล้วก็อีกอย่างนึง ดินเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็กล้วยเนี่ยสามารถรักษาความชื้นในแปลงได้นะครับระดับหนึ่ง นะครับระดับหนึ่งถึงแม้ว่า เราจะมีตัวหัวพ่นหมอกเป็นเครื่องมือช่วยใน ช่วงที่สภาพอากาศร้อนเนี่ยแต่ว่ากล้วยเนี่ยก็ยังสามารถเป็น เครื่องมือเป็นตัวช่วยในการรักษาความชื้นสัมผัสใน ชั้นบรรยากาศได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็จะสังเกตดูว่า ต้นทุเรียนเล็กเราในแปลงนั้นอาการ ใบตกในตอนเที่ยงเนี่ยแทบจะน้อยนะครับ คืออาการที่ ปากใบปิดในตอน 11 โมงหรือว่าตอนที่มีแดดร้อนๆเนี่ยก็จะน้อยเพราะว่าเรามีการฉีด หัวพ่นหมอก แล้วก็มี กล้วยนี่แหละเป็นตัวรักษาความชื้น ได้เป็นอย่างดีนะครับ <coughs> สังเกตดูว่าตอนนี้ก็ ใบทุเรียนก็ยังตั้งอยู่นะครับใบทุเรียนก็ยังตั้งอยู่ นะครับ ชิ้นส่วนที่ได้จากกล้วยเราก็ยังเอามาแปรสภาพเป็นอินทรีย์วัตถุได้ นะครับซึ่ง จากการที่เราเป็นทุเรียนมือใหม่เนี่ยคือ สภาพอากาศที่ต้นทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยคืออุณหภูมินะครับอุณหภูมิไม่สูงมากอุณหภูมิเนี่ยแล้วก็ความชื้นสัมผัสเนี่ย คืออย่างน้อยต้อง 60-65% คือง่ายๆสังเกตดูโซนที่ อยู่บริเวณชาย ลำห้วยตรงโน้นนะครับแล้วก็มีความชื้นที่พอเหมาะ อุณหภูมิไม่สูงมีแสงแดดรำไรตรงโน้นอ่ะ การเจริญเติบโตของทุเรียนจะดีมากเพราะว่าความชื้นสัมผัส ค่อนข้างดีค่อนข้างสูงแล้วก็อุณหภูมิไม่ร้อน ผมว่านั่นแหละคือเป็นสภาพ อากาศที่ต้นไม้หรือว่า พืชชอบนะครับ ไม่ใช่เฉพาะต้นทุเรียนนะครับต้นกาแฟเนี่ยสามารถ เจริญเติบโตได้ดีมาก อันนี้ก็คือ <coughs> เป็นแนว ทางการจัดการ คือถ้าเราปล่อย ให้ กล้วยมันมีการแตกหน่อเยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการพรางแสงแล้วก็เราบริหารจัดการยากแล้วก็เป็นที่สะสมของพวก <coughs> แมลงนะครับ ต่างๆที่มากัดกิน ใบของทุเรียนนะครับ พวกหอยต่างๆก็จะไปอยู่ ตรงบริเวณที่มีความชื้นเยอะๆนะครับ อันนี้คือสังเกตดูพอ เรามีการแหวกโคนกล้วยเนาะเนี่ย นะครับ พวกหอยพวกอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถปลูกแซมไว้ได้นะครับ กล้วย เพราะว่ามันเป็นพืชพี่เลี้ยงที่ยังสามารถทำ เพิ่มรายได้ให้เราระหว่างทาง กว่าทุเรียนเราจะ โตหรือว่ามีผลผลิตเราก็ยังน้อยก็ ยังได้กล้วยนะครับ กล้วยที่ให้ผลผลิตแล้วก็ เอามา <coughs> จุนเจือเป็น ค่าน้ำค่าไฟในแปลงเราได้นะครับ คือเหลือจากการแบ่งปันการกินการ แจกจ่ายเพื่อนๆญาติๆแล้วเราก็ สามารถจำหน่ายได้นะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือ เน้น การแบ่งปันก่อนนะครับ ข้อดีของกล้วยก็คือรักษาความชื้นแล้วก็ ระบบรากของกล้วยเนี่ยสามารถช่วยปรับสภาพ ของดินได้เป็นอย่างดีนะครับ ดินมีการร่วนซุยแล้วก็ไส้เดือนชอบ จะสังเกตดูว่าในแปลงเราเนี่ยคืออินทรีย์วัตถุ จากธรรมชาติจากในแปลงเราไม่เคยทิ้งเลย พวกเนี้ยพวกหญ้าต่างๆที่เราตัดในแปลงเนี่ยนะครับ ก็เอามาใช้ ห่มนะครับห่มดินบริเวณใต้ทรงพุ่มหลังจากนั้น พอมีการย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์ในการตรึงธาตุอาหารต่างๆนะครับ อันนี้คู่นี้เราเพิ่งมาปลูกซ่อมไปเมื่อ2 เดือน นะครับ เดี๋ยวผม <coughs> จะพาไปดูว่า ส่วนที่ความชื้น เยอะๆเนี่ยความชื้นดีๆเนี่ยนะครับนี่ส่วนที่ อยู่ริม แนวลำห้วย นะครับสังเกตดูว่าต้นทุเรียนเนี่ยมีความสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าอุณหภูมิได้ความชื้นได้ นะครับ สังเกตดู นะครับโซนเหล่านี้ การเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยค่อนข้างจะ ดีมากนะครับ ต้นกาแฟนะครับกาแฟต่างๆนะครับอันนี้เป็นกาแฟโรบัสต้า สายพันธุ์โรบัสต้า นะครับออกดอกแล้วนะครับติดลูกแล้ว นะครับปีนี้เราก็ ปลายปีเราก็ได้เก็บกาแฟ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ โซนที่มีความชื้นเหมาะสม กาแฟออกดอกแล้ว นะครับ อันนี้กล้วยที่เราจัดการ บริหารจัดการนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู บริเวณ ด้านท้ายแปลงที่เพิ่งจัดการกล้วยเสร็จไปเมื่อกี้ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นมูซันคิงด้วยนะครับ มูซันคิงที่ เราต้นพันธุ์มาจากแปลงลุงสำราญ อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเพื่อนๆดูนะโซนที่ความชื้นดีๆ นะครับ การเจริญเติบโตค่อนข้างดี อันนี้ เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิง สุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอบ้านนาสารที่เราซื้อมาจากแปลงลุงสำราญพันไม้ปลูกพร้อมกัน กับหมอนทองนะครับ ตอนนี้โตสุดในแปลงแล้วมูซันคิง สูงก็ประมาณ3เมตรกว่า เกือบ4เมตรละ นะครับ สังเกตดูนะครับ โซนที่ความชื้นดี นะครับความชื้น อากาศอุณหภูมิ การเจริญเติบโต ถือว่าดีมากดีมาก แล้วก็กล้วยเรา จัดการกล้วยอันนี้ เพิ่งจัดการเสร็จไปเมื่อกี้ <coughs> มีเงาะ ปลูกเงาะเสริมไว้ประมาณ 4-5 ต้น นะครับ 4-5 ต้นเอาไว้ ก็ ปลูก ทีหลังละแต่ว่าต้นโตละ อย่างที่บอกโซนนี้คือสภาพอากาศ ความชื้นค่อนข้างดีแล้วก็ดินเนี่ยเราไม่ได้ไปรบกวน หน้าดินเลย ดูสังเกตต้นนี้กิ่งข้างเนาะหมอนทองกิ่งข้าง สูง2 เมตรกว่าแล้ว ต้นนี้มูซันคิง นะครับมูซันคิงจาก Golden King Plant นะครับ โซนนี้ค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์ดี นะครับได้ความร่มเงา อุณหภูมิความชื้นได้ แล้วก็ดินเราไม่ได้มีการรบกวนชั้นดิน ก็เป็นชั้นดินเดิมเลย ก็มังคุด มีมังคุดอยู่ 6-7 ต้น กาแฟก็ออกดอกได้สมบูรณ์ ส่วนนี้ <coughs> ไม่น่าห่วงละเพราะว่า ปัจจัยต่างๆมันเอื้อ ทั้งดิน น้ำ อากาศหรือความชื้นได้ นะครับ <coughs> กาแฟออกดอกหอม นี่เป็นสายพันธุ์โรบัสต้า อันนี้ติดตาลูกละ อันนี้สามารถเก็บดอกได้ละเก็บดอกไปทำชาดอกกาแฟได้ นะครับแต่เวลามันน้อยเวลาไม่ทัน ชาดอกกาแฟมีประโยชน์มากเพราะว่ามี สารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ต้นนี้เป็น หนามดำ โอชีหนามดำฟื้นละต้นนี้ ต้นโน้นก็ฟื้นละ ส่วนนี้ทุเรียนเบญจพรรณทุเรียนบ้าน ปีนี้ลุ้นกันว่าจะมี ติดตาดอกบ้างหรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็คือเป็นคอกปุ๋ยหมักที่เราหมัก ปุ๋ยเอาไว้ก็ใช้ หยวกกล้วยต้นกล้วยนะครับเอามาหมัก ทำเป็นอินทรีย์วัตถุ โอเคก็การจัดการกล้วยพืชพี่เลี้ยงก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์ภายใน ระยะเวลา ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่า ตลอดระยะเวลา7วันเนี่ย เราได้จัดการอะไรไปบ้างนอกจาก จัดการกล้วยที่เป็นพืชพี่เลี้ยงละนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับเดี๋ยวจะ พาพวกเราไปพบ ในการจัดการ EP ถัดไป ขอบคุณครับ